มกุฎราชกุมารพระองค์สุดท้ายแห่งราชอาณาจักรลาว เจ้าชายวงศ์สว่าง ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน คศ หนึ่งเก้าสามหนึ่ง ที่พระราชวังหลวงในหลวงพระบาง เมืองหลวงเก่าแก่ของราชอาณาจักรลาว พระองค์เป็นพระราชโอรสองค์โตในสมเด็จพระเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวัฒนา กษัตริย์องค์สุดท้ายของลาว และสมเด็จพระราชินีคำผุย ทรงเติบโตมาในราชสำนักที่เต็มไปด้วยประเพณีเก่าแก่ และพิธีรีตองอันเคร่งครัด เจ้าชายทรงได้รับการศึกษาทั้งแบบดั้งเดิมและสมัยใหม่ ทรงมีพระปรีชาสามารถโดดเด่น และทรงมีพระทัยเปี่ยมด้วยความเมตตา การศึกษาของพระองค์เริ่มต้นในประเทศลาว ก่อนที่จะทรงเสด็จไปศึกษาต่อในประเทศฝรั่งเศส ซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาณานิคม ประสบการณ์ในต่างแดนนี้ทำให้พระองค์ทรงคุ้นเคยกับภาษาและวัฒนธรรมตะวันตก รวมถึงแนวคิดทางการเมืองและสังคมสมัยใหม่ ทรงศึกษาภาษาฝรั่งเศสและภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับบทบาทในอนาคต ในฐานะผู้ปกครองของประเทศ และในการติดต่อกับนานาชาติ ในวัยหนุ่ม เจ้าชายทรงเป็นพยานของการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างรุนแรงที่เกิดขึ้นรอบตัว อินโดจีนตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของมหาอำนาจต่างๆ และลาวก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น สงครามอินโดจีนครั้งที่หนึ่งนำมาซึ่งความไม่แน่นอน แต่ราชวงศ์ก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่นคง และความหวังสำหรับประชาชนลาว เจ้าชายวงศ์สว่างได้อภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงมณีไล การอภิเษกสมรสครั้งนี้เกิดขึ้นตามธรรมเนียมราชประเพณีและธรรมเนียมลาว โดยมีพิธีรีตองอันยิ่งใหญ่ตามฐานะของมกุฎราชกุมาร ซึ่งสะท้อนถึงสถานะของราชวงศ์ลาวในช่วงเวลานั้น ที่ยังคงดำรงอยู่และเป็นที่เคารพสักการะของประชาชน เจ้าชายวงศ์สว่างและเจ้าหญิงมณีไลทรงมีพระโอรสและพระธิดารวมเจ็ดพระองค์ ได้แก่ เจ้าชายสุริวงศ์สว่าง เจ้าชายธัญวงศ์ เจ้าหญิงศิลานวงศ์ เจ้าชายอนุลาดวงศ์ เจ้าหญิงมณีโสมพันธ์ เจ้าหญิงสวีนาลี และเจ้าชายมณีลามา ในฐานะมกุฎราชกุมาร เจ้าชายวงศ์สว่างทรงมีหน้าที่หลักในด้านพิธีการ และเป็นสัญลักษณ์ของราชอาณาจักร พระองค์อาจทรงเสด็จเข้าร่วมพระราชพิธีสำคัญ หรือการต้อนรับอาคันตุกะต่างประเทศที่เดินทางมาเยือนลาว ซึ่งเป็นบทบาทที่เน้นการสร้างสัมพันธไมตรี และแสดงออกถึงความเป็นมิตรของลาว การปรากฏพระองค์ในกิจกรรมเหล่านี้เป็นการสะท้อนถึงความสัมพันธ์ของลาวกับประเทศต่างๆ แต่การตัดสินใจเชิงนโยบายที่สำคัญยังคงอยู่กับสมเด็จพระเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวัฒนาและรัฐบาล ในช่วงชีวิตของเจ้าชายวงศ์สว่าง อยู่ภายใต้แรงกดดันมหาศาลจากมหาอำนาจภายนอก โดยเฉพาะในช่วงสงครามเย็น ประเทศกลายเป็นสมรภูมิทางอ้อมของการต่อสู้ทางอุดมการณ์ระหว่างค่ายเสรีประชาธิปไตยที่นำโดยสหรัฐอเมริกา และค่ายคอมมิวนิสต์ที่นำโดยสหภาพโซเวียตและจีน การพัวพันกับต่างประเทศของเจ้าชายวงศ์สว่าง จึงเป็นการพัวพันโดยสถานะมากกว่าบทบาทเชิงรุก พระองค์คือมกุฎราชกุมารของประเทศที่ตกเป็นเป้าของการแทรกแซงจากภายนอก ชะตากรรมของพระองค์ผูกติดอยู่กับผลลัพธ์ของความขัดแย้งนี้ แม้ว่าพระองค์จะไม่ได้มีอำนาจในการกำหนดทิศทางของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยพระองค์เอง ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เมื่อสงครามเวียดนามสิ้นสุดลง และฝ่ายคอมมิวนิสต์ได้รับชัยชนะอย่างเด็ดขาดในเวียดนามและกัมพูชา กลุ่มประเทศลาวซึ่งได้รับการสนับสนุนจากเวียดนามเหนือ ได้เข้ายึดอำนาจในลาว การเปลี่ยนแปลงนี้เป็นจุดสิ้นสุดของระบบราชาธิปไตยที่มีมายาวนานหลายศตวรรษ วันที่ สอง ธันวาคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ถือเป็นวันประวัติศาสตร์อันน่าเศร้าของราชวงศ์ลาว สมเด็จพระเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวัฒนา พระราชินีคำผุย และเจ้าชายวงศ์สว่าง รวมถึงพระบรมวงศานุวงศ์หลายพระองค์ ทรงถูกจับกุมและถูกควบคุมตัวโดยทางการคอมมิวนิสต์ พระองค์ทรงถูกปลดออกจากฐานะมกุฎราชกุมาร และราชอาณาจักรลาวก็ถูกยกเลิกอย่างเป็นทางการ ชีวิตหลังจากนั้นของเจ้าชายวงศ์สว่างคือโศกนาฏกรรมที่ไม่เคยถูกเล่าขานอย่างเปิดเผย เจ้าชายพร้อมด้วยพระราชบิดา พระราชมารดา รวมถึงพระบรมวงศานุวงศ์ที่เหลือ ทรงถูกส่งไปคุมขังในค่ายสัมมนาหมายเลขหนึ่ง ซึ่งเป็นค่ายปรับทัศนคติในเขตห่างไกลของแขวงหัวพันทางตอนเหนือของลาว สภาพความเป็นอยู่ในค่ายนั้นเลวร้าย มีรายงานถึงความอดอยาก การขาดแคลนยารักษาโรค และการใช้แรงงานหนัก การล่มสลายของราชอาณาจักรลาว และการจับกุมพระบรมวงศานุวงศ์ทำให้การพัวพันใดๆกับต่างประเทศในนามของราชวงศ์สิ้นสุดลงอย่างสมบูรณ์ เจ้าชายวงศ์สว่าง และพระบรมวงศานุวงศ์ที่ถูกคุมขัง ไม่มีโอกาสที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับโลกภายนอกอีกต่อไปการติดต่อกับประเทศอื่นใดเป็นไปไม่ได้ และชะตากรรมของพระองค์ก็ถูกกำหนดโดยอำนาจใหม่ในลาว รายละเอียดการเสียชีวิตของเจ้าชายวงศ์สว่างยังคงเป็นปริศนาที่ปกคลุมด้วยความลึกลับและข้อมูลที่ไม่ชัดเจน มีรายงานว่าพระองค์เสด็จทิวงคตที่ค่ายกักกันแห่งนั้นในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งเก้ แปดสิบ เช่นเดียวกับพระราชบิดาและพระราชมารดา การเสียชีวิตของพระองค์ไม่เคยได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลลาว ซึ่งเลือกที่จะรักษาม่านแห่งความลับไว้เหนือชะตากรรมของราชวงศ์ การขาดข้อมูลที่ชัดเจนทำให้เกิดการคาดเดาและข่าวลือมากมาย แต่สิ่งที่ชัดเจนคือ ชีวิตของเจ้าชายได้จบลงอย่างน่าเศร้าในสถานที่ห่างไกลและโดดเดี่ยว แม้จะเสด็จทิวงคตในสภาพที่เลวร้ายและไร้การจดจำจากทางการ แต่เรื่องราวของเจ้าชายวงสว่างยังคงสะท้อนอยู่ในหมู่ชาวลาวโพ้นทะเลที่ยังคงจงรักภักดีต่อราชวงศ์ พระองค์ทรงเป็นสัญลักษณ์ของการพลัดพราก ความสูญเสีย และความหวังที่ยังไม่เลือนหาย มรดกของเจ้าชายวงสว่างไม่ได้อยู่ที่การปกครองหรือการบริหารประเทศ แต่เป็นการเป็นตัวแทนของยุคสมัยที่ลาวพยายามรักษาสันติภาพและเอกราชท่ามกลางมรสุมทางการเมืองระดับโลก ชีวิตของพระองค์เป็นเครื่องเตือนรายถึงผลกระทบอันรุนแรงของการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองต่อบุคคลและสถาบัน เป็นเรื่องราวที่กระตุ้นให้เราพิจารณาถึงความเปราะบางของอำนาจ แม้ราชอาณาจักรลาวจะล่มสลายลงแล้ว แต่เรื่องราวของเจ้าชายวงสว่าง และราชวงศ์ลาวยังคงเป็นส่วนสำคัญของประวัติศาสตร์ชาติลาว เป็นบทเรียนเกี่ยวกับการต่อสู้ ดิ้นรน ความสูญเสีย และความพยายามที่จะรักษาแก่นแท้ของวัฒนธรรม ในฐานะมกุฎราชกุมาร เจ้าชายวงสว่างยังคงเป็นบุคคลที่ถูกจดจำ ไม่ใช่ในฐานะผู้ปกครองที่ยิ่งใหญ่ แต่ในฐานะผู้พิทักษ์มรดกแห่งลาวด้วยจิตวิญญาณ ผู้ซึ่งต้องแบกรับชะตากรรมอันโหดร้ายของประเทศไว้บนพระอังสา